อ่ะโอเคนะครับ มาต่อกันกับเจ้า SUOER เจ้าปัญหาตัวนี้นะครับ ยังไม่จบนะ ตอนนี้ผมได้ถอดบอร์ด พี ดับเบิลยู เอ็ม ออกมานะครับอ่ะเดี๋ยวปิดไฟก่อน ถอดออกมาทั้งยวงแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ ถอดออกมาเพื่อที่จะวัดสัญญาณ แล้วก็วัดขาต่างๆอย่างละเอียดนะครับเบื้องต้นผมต้องทดสอบก่อนนะ จ่ายไฟเลี้ยงบอร์ดนะครับ จ่ายไฟเลี้ยงแล้วก็วัดสัญญาณว่าถอดออกมาแบบนี้นะครับ มันยังจะมีปัญหาเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะ บอร์ดตัวนี้ต้องใช้ไฟเลี้ยง สอง ชุดนะครับ ชุดหนึ่งไฟ สิบสอง โวลต์เลี้ยงบอร์ดนะครับ อีกชุดไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เป็นไฟ feedback เพื่อที่จะไม่ใช่ feedback มันเป็นไฟที่จะมาป้อนเข้า op amp นะครับ เพื่อสั่งให้ op amp สั่ง ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ทำงานนะครับ I ถ้าไม่มีแรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์ พี ดับเบิลยู เอ็ม มันจะไม่ทำงานนะครับ เนื่องจากมันตรวจสอบ ก็คล้ายๆวงจรตรวจสอบระดับแรงดันนะครับ ตรวจสอบแบตเตอรี่ตรงขั้วแบตต่ำตัดสูงตัดนั่นเองนะครับ เราก็เลยต้องป้อนไฟ สอง ชุดนะ ทีนี้เรามาดูที่หน้าจอ scope นะชุดแรกนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ ผมป้อนเข้าแล้ว limit ไว้ที่ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ ฝั่งนี้นะครับผมก็จะ limit ไว้ที่ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะครับอ่ะฝั่งนี้ไฟเลี้ยงบอร์ดนะ สิบสอง โวลต์อ่ะมาดูสัญญาณ นี่เห็นไหมนะครับ สัญญาณปกตินะ เมื่อกี้ที่มันเคลื่อนเนี่ยมันมันอยู่ข้างบนนะเจ้าตัวอ่าเขาเรียกอะไร <laughs> จำไม่ได้นะครับเลเวลอ่าตัวปุ่มเลเวลนี่สัญญาณมันปกตินะครับอ่าออกมาที่ความถี่ สามสิบหก กิโลเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ Channel A นะครับ เดี๋ยวจะวัด Channel A เอ้ยเดี๋ยวจะวัด Channel B นะครับ Channel แรกก็ปกติดี ทีนี้อ่ามาวัดอีก Channel หนึ่งนะครับ ก็โอ้ยมันโยเยยุกยิกซะเหลือเกินนะครับอ่าเดี๋ยวผู้ช่วยมาถือกล้องให้แป๊บหนึ่งนะครับอ่าถ่ายตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยน Channel ก่อนอ่าทีนี้ Channel B มันจะอยู่ขาสี่อ่าฟึบโอเคโอเค ที่จริงควรทำเป็นสายแพรตอกมาดีๆนะครับ แต่ส่วนมากบอร์ดตัวนี้ไม่เสียก็เลยไม่ได้ทำชุดทดสอบไว้นะ ทีนี้มาดู Channel อีก Channel B นะครับ อ่านี่ รู้สึกว่าสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ออกมาอย่างปกติ นะครับ สัญญาณปกติแต่พอประกอบเข้าไปแล้วมันไม่ปกตินะ อาการมันก็เลยจะ ยากนิดนึงนะครับ ถ้าอาการประมาณนี้นะครับ ผมต้องสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นที่ feedback ต่างๆนะครับ การตรวจสอบอุณหภูมิหรือตรวจสอบแรงดันต่างๆ ที่ส่งมาที่ ไอ ซี Op Amp นะครับ แล้ว Op Amp สั่งตัดนะครับ สัญญาณพันมันก็เลยเพี้ยนๆนะครับ เหมือนมันจะคล้ายๆว่าสั่ง ตัดต่อตัดต่ออยู่ตลอดเวลา สัญญาณออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ออกออกหายหายนะ พอถอดออกมาแบบนี้นะครับ มันไม่มีสัญญาณป้อน ต่างๆ มันก็เลยทำงานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะเช็ค Op Amp ก่อนว่าปกติไหม แต่ก็ คงจะปกติแหละ โดยตัวมันเอง ไอ ซี น่าจะปกตินะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนแล้วตัวใหม่ทั้งสองตัวเลยทั้ง ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม และก็ Op Amp แอล เอ็ม สามสองสี่ โดยตัวมันเองปกติ แต่เดี๋ยวคงต้องวัดอุปกรณ์ รอบข้างอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับ พวก R chip แล้วก็ Zener ต่างๆนะครับ ว่ามีจุดไหนมีปัญหาไหม จุดไหนเพี้ยนไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่า จะรอดไหมนะครับ อ่านะครับ มาอยู่กันต่อกับเจ้า SUOER เจ้าปัญหานะครับ หลังจากที่ผมได้ตรวจสอบสัญญาณนะครับ ตอนถอดลงไปเช็คสัญญาณมันก็ปกติ เอากลับมาใส่ในตอนแรกมันก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะครับ สัญญาณเพี้ยนๆ นะครับ แต่ปรากฏว่าอ่าตอนนี้น่าจะ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูสัญญาณก่อน นะครับ สัญญาณออกมานี่นิ่งกิ๊กเลยแบบนี้นะครับอ่าเอาพุทก็จ่ายออกได้ปกติ นะ นี่เห็นไหม สัญญาณดีๆมันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นิ่งกิ๊กเลย นะทีนี้ อ่าเกิดจากอะไรนะครับ อ่าผมสังเกตว่านี่อุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี นะครับ มันค่อนข้างที่จะอ่าโฟกัสสิครับ อุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี มันค่อนข้างที่จะอายุนะครับ อายุอานาม นานแล้วนะครับ ตะกั่วที่เขาอบมาจากโรงงานก็ใส่มาน้อยเสียเหลือเกินนะครับ มันก็ทำให้มีบางตัวที่หลุดล่อน อุปกรณ์ขา เอส เอ็ม ดี บางตัวนะครับ มันติด กับลายวงจรไม่สนิทนะครับทำให้ บางทีใช้งานได้ บางทีใช้งานไม่ได้อยู่ดีๆ สัญญาณคลื่นก็หายไปซะดื้อๆนะครับ มันก็เลยทำให้ตรวจสอบยากนะ อาการประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เสียเลยอย่างชัดเจนนะครับ มันก็ ใช้งานได้บ้างเสียบ้างนะครับ ก็เล่นเอาปวดหัวอยู่ พอสมควรเลยนะ อาการประมาณนี้นะครับ ก็เลยไล่ย้ำตะกั่วนะครับ ทั้งบอร์ดเลยนะครับ ตัวนี้นะ ไล่ใส่ตะกั่วใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตอนนี้ทดสอบมานานอพอสมควรแล้วนะครับ ทดสอบมาระดับหนึ่งแล้วก็ถือว่า น่าจะประสบความสำเร็จกับเครื่องตัวนี้แล้วแหละนะครับ ก็ใช้งานได้ ปกติดีนะตอนนี้นะครับ ก็ดูมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ก็น่าจะผ่านเรียบร้อย นะครับ ก็จากขั้นตอนนี้นะครับ ก็เครื่องก็น่าจะเสร็จแล้วแหละนะ ปัญหาที่เจอก็ไม่มีอะไรก็อย่างที่บอก เอส เอ็ม ดี นะครับ เจ้าปัญหานะ เราเห็นภายนอกเราดูว่ามัน อ่ามันเชื่อมดีปกตินะครับ แต่ที่จริงแล้วมันอาจจะเสียอยู่อ่ามันอาจจะหลุดหลวมอยู่นะครับ ถ้าสงสัย ตัวไหนก็ย้ำตะกั่วเข้าไปใหม่นะครับ ก็แค่นั้นเอง นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ทำไมไม่ทำแบบนี้ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ นะครับ มองดูด้วยสายตามันก็เหมือนจะปกตินะครับ ที่ไหนได้ใครจะไปรู้นะครับว่าขามันบางตัวอุปกรณ์ขามันหลุดอยู่นะครับ ทำให้สัญญาณไม่ออกเนาะ ก็ตอนเราวัดสัญญาณสัญญาณออก แต่ประกอบกลับเข้าไปก็ทำงานได้นะในในในตอนแรก แต่ทำงานไปสักพักอาการก็ออกนะครับ ก็สรุปว่าเป็นที่ตัวนี้นั่นเองนะ เอส เอ็ม ดี เจ้าปัญหานะครับ เริ่มจะไม่ค่อยชอบมันแล้วนะครับ เจ้า เอส เอ็ม ดี เนี่ยนะ แต่ก็ต้องอยู่กับมันนะครับ แล้วก็อยู่เยอะไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ ร้านซ่อมที่ใครไม่มี เอส เอ็ม ดี ก็ถือว่า นะตกยุคแล้วแหละนะ ก็แซวเล่นนะครับ พี่ช่างก็อย่าคอมเมนต์ผมล่ะ อย่าว่าผมก็ช่างน้องใหม่นะครับ มือใหม่นะ ก็ยังถือว่ามือใหม่อยู่นะ เพิ่งเข้าวงการก็ปีกว่าๆนะสำหรับผม แต่อยู่กับวงการอิเล็กเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะครับ ก็ว่ากันไปเนาะสำหรับเครื่องนี้ก็น่าจะจบจริงแล้วแหละนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร ก็ประกอบกับ คืนตามเดิม แล้วก็ทดสอบลากกันยาวๆอีกสักยกสองยกนะครับ ก่อนส่งงานลูกค้านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่ามันจะไม่เป็นอีกนะ เจ้าตัวนี้ โอเคสวัสดีครับ